ผมว่าเจ๋งดีนะมันมีความนัวๆนะเหมือนไอ้อึ่งไชโยช็อตเนี่ย
เออ
พยายามเมื่อกี้พยายามอธิบายแบบว่าทำไมถึงไชโยเพราะว่ามันต้มแล้ว
อ่า
มันเหยียดออก
อ่า
มันแล้วมันมีพุงด้วย
อ่า
คือมันนัว
มันนัวมันนัว
นัวอย่างเดียวเลยเหรอมันมันอย่างเงี้ยเหรอ
มันมันมันนัว
มันนัวนัว ตาโอ้ยสีผม
ล่าสุด
เอา
อ่ะอัลบั้มนี้กับแบมแบม
เอาเป็นไงฮะการทำงานกับแบมแบมอีกครั้งหนึ่ง
ก็จริงๆมันเป็นอะไรที่เรา plan กันมานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติเนาะที่ได้ไปอยู่ในอัลบั้มเดียวกับแบมแบมด้วยแล้วก็ได้ทำเพลงที่แบบเออออกไปนอกจาก safe zone ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพลงกูเป็นยังไงบ้าง
เพลงผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเหมือนเป็นแบบความเป็นแบมแบมอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นผมเข้าไปแล้วผมก็บอกว่าผมขอแต่งท่อนตัวเองแล้วกันแล้วก็เลยแบบว่าเราก็เอ้ยพี่เจฟลุยเลยท่อนพี่พี่แต่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขียนเป็น
เมื่อกี้อิงบอกชื่อเพลงชื่อเรา
ชื่อเพลงเรามากกว่าเพื่อน
Friend ใช่
หมดเลยมากกว่าเพื่อนเออมันมันหมายถึงยังไงการสื่อความหมายคำว่ามากกว่าเพื่อน
คืออย่างอย่างอุ้ยเรา spoil เนื้อได้ไหมไม่ spoil เนื้อเอาเป็นว่าความความหมายรวมๆก็คือเธอแบบอยากให้ฉันเป็นมากกว่า friend แต่แบบเหมือนแบบเธอจะแบบเอ้ยจะยังไงจะจะเป็นมากกว่า friend หรือจะไม่มากกว่า friend อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเนื้อหาเพลงแบบเนี้ยตัวผมเองก็ไม่เคยไม่มีมาก่อนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบมเขาคิดไปแล้วแล้วก็อยากจะดึงเราออกมาแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบว่าแนวเพลงที่มันแบบเราไม่ทำปกติ
แล้วรสชาติที่แบมเขาอยาก
เออกลิ่น
เราโอเคไหม
ผมว่าเจ๋งดีนะมันมีความนัวๆนะเหมือนไอ้อึ่งไชโยช็อตเนี่ย
ก็
เมื่อกี้เพิ่งคุยเมื่อกี้เพิ่งคุยกับแบมมาเรื่องอึ่งไชโยช็อตครับประมาณ
คือเคมีนี้เหรอ
ไม่ไม่คือแค่ลองคุยกันว่าอาหารอะไรที่มันแปลกที่แบบว่าเราไม่เคยกิน
พอผู้ชายสองคนร้องกันมาจอกวายๆนิดๆนะฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ย ครับ
ไม่ตอนที่เจฟบอกว่าเจฟจะขอแต่งเนื้อเพิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาว่ายังไงบ้าง
แบมก็บอกว่าเอ้ยเอาเลยพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจริงเขาก็อยากให้เราแบบในฐานะที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าพี่อยากทำอะไรพี่ทำเลยใช่
แล้วท่อนที่เจฟแต่งเข้าไปเสริมอะไรตรงไหน
ก็ความเป็นตัวผมเลยอ่ะก็คือแบบใส่ harmony ใส่เมโลดี้ใหม่ไปเขียนเองทั้งหมดเลยในช่วงที่ part ผมนะ
อืมและ
แสดงว่า part
part ของแบมมันก็
เป็นของพี่เจฟร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีการแก้เลยใช่ไหม
ใช่แบบไม่แก้อะไรหมดเลยใช่
ตอนที่เขาไม่แก้นี่รู้สึกไง
ก็ดีมากเลยครับ ขอบคุณมากที่แบบชอบอะไรเงี้ยเออว่าใช้เวลาแบบเราบ่มเพาะกันมานานเนี่ยตั้งแต่ช่วงอ่ะเราคุยตั้งแต่ช่วง
ตั้งแต่ช่วงตอนตอนนั้นคุยกันตอนนั้นเลยเหรอ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็แบบเฮ้ยพี่เจฟแบบเราแล้วก็แบบแบมส่งเพลงมาให้เลือกใช่แต่บังคับเลือกเอาเพลงเดียว อะไร
และส่วนของแบม mix กันยังไงกับส่วนของเจฟ
ส่วนของแบมเอ่อคือจริงๆอ่ะแบมจริงๆทั้งเพลงมาเสร็จมาหมดแล้วแล้วก็ verse สองจริงๆมีอยู่แล้วแต่ผมไปตัดของเขาออกเพราะว่าผมอยากเขียนเพราะว่าอยากจะร้องท่อนนี้แล้วก็แบบเหมือนเขียนด้วยตัวเองด้วยอะไร
เขาบอกไหมอะว่าเหตุผลที่เขาเลือกเพลงนี้อยากให้เจฟร้องเพราะอะไร
เออเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่พี่เจฟดีเออผมไม่เคยเห็นที่แบบเหมือนมีแบบเบสเขาเรียกว่าเบสเอโอเอคือเป็นเบสที่แบบหนักๆแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ย ก็เลยบอกแบมว่าผมผมก็ไม่เคยเห็นตัวเองแบบนี้นะ
แล้วชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบนะมันรู้สึกว่ามันแบบต่างออกไปถ้าถ้าไปเล่นในคอนเสิร์ตคงจะแบบไว้ที่ต่างไปดี
อยากทำเพลงแนวนี้ไหม
ก็ได้ทำแล้วตอนนี้แต่ทุกคนต้องรอฟัง
อ่ะโอเค
บอกว่าเหมือนรสชาติไชโยช็อต
อ่า
คือมันนัว
มันนัวมันนัว
นัวอย่างเดียวเลยเหรอมันมันอย่างเงี้ยเหรอ
มันมันมันนัว
มันนัวนัวมันนัว
ใช่ไชโยใช่พยายามเมื่อกี้พยายามอธิบายแบบฟังว่าทำไมมันถึงไชโยเพราะว่ามันต้มแล้ว
อ่า
มันเหยียดออก
อ่า
มันแล้วมันมีพุงด้วย
อ่า
เออ
อ่ะโอเคเจ๊ฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก More Than Friends ครับผมแล้วก็ฝากอัลบั้มผมชาวด้วยฝากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นนิชาอ่าชามไทยอิงแล้วก็ฝากแบมแบมด้วยครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับเจฟ
ครับ